ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين.
และพวกเจ้าอย่าได้อ่อนแอ และอย่าเศร้าโศก เพราะแท้จริงพวกเจ้านั้นอยู่ในฐานะที่สูงส่ง หากพวกเจ้าเป็นผู้ศรัทธา
Na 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 ในวันที่ฝนพรำและมีสายลมพัดผ่านทำให้ฉันนั้นมีเวลาได้ใคร่ครวญสิ่งที่แล้วมากับทุกเรื่องราวที่หนักหนาทำให้ฉันเข้มแข็งจนวันนี้
แต่เส้นทางที่เดินยังคงดำเนินต่อไปตราบใดที่ยังมีลมหายใจสุดท้ายอัลลอฮ์จะทำให้เราได้เข้าใจเบื้องหลังความเหน็ดเหนื่อยนั้นมีความดีที่ซ่อนเอาไว้
จะเก็บไว้ในส่วนลึกข้างในหัวใจเก็บซ่อนมันไว้ไม่มีใครรู้เป็นความลับที่สุดทุกความรู้สึกเว้นแต่เพียงอัลลอฮ์ที่รับรู้และเข้าใจตลอดมาทุกความหนักหนาที่ต้องเผชิญอยู่กับ เรื่องราวทั้งดีและร้ายจะขอเก็บมันเป็นความลับ
ในดุอา ฮัสบูนัลลอฮ์
วะนิอมัลวะกีล
นิอมัลเมาลา
วะนิอมันนะซีร
นี่คือความผูกพันที่ไม่มีใครให้ได้ เว้นแต่เพียงพระองค์
อัลลอฮ์เท่านั้น คอยให้ความเมตตา จะนับยังไงให้ไหว เหลือเพียงความตั้งใจ ที่จะพักดีต่อ
ลูกเอ๋ย จำไว้นะลูก ตระกูลของเราคือมุสลิมนะลูก
จะเก็บไว้ในส่วนลึกข้างในหัวใจ เก็บซ่อนมันไว้ไม่มีใครรู้เป็นความลับที่สุดทุกความรู้สึกเว้นแต่เพียง
อัลลอฮ์จะเก็บไว้ในส่วนลึกข้างในหัวใจ เก็บซ่อนไว้ไม่มีใครรู้เป็นความลับที่สุด ทุกความรู้สึกเว้นแต่เพียงอัลลอฮ์ที่รับรู้และเข้าใจตลอดมาทุกความหนักหนาที่ต้องเผชิญอยู่กับเรื่องราวทั้งดีและร้ายจะขอเก็บมันเป็นความลับในดุอา
จะขอเก็บมันเป็นความลับ ในดุอา
คลิปที่หลายๆคนได้ดูเมื่อสักครู่นี้นะครับนั่นคือเรื่องราวจริงของผมนะครับซึ่งเป็นความลับที่ผมไม่เคยเล่าให้ใครฟังมาก่อนค่อนข้างจะได้รับบทเรียนในช่วงวัยเด็กค่อนข้างลำบากมากพอสมควรนะครับก็ไม่มีช่วงเวลาของคำว่าเด็กเลยอัลฮัมดุลิลละห์ครับในช่วงหนึ่งเนี่ยที่ผมได้มีโอกาสไปมัสยิดกับกีนะครับ ก็ได้เห็น การเรียนรู้เรื่องของการละหมาดหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเราก็ได้วัคซีนที่ดีจากกีเราก็ได้สอน มีวันหนึ่งผมได้ขอดุอาต่อพระเจ้าว่าสักวันใดวันหนึ่งผมอยากช่วยเหลือคน อยาก ทำในสิ่งที่เราต้องการอัลฮัมดุลิลละห์ตอนนี้พระองค์ตอบรับ ดุอาของข้าพเจ้า เกือบทุกอย่างเลยได้ทำเกือบทุกอย่างครบ นะครับก็ หวังว่าจะเป็นบทเรียนที่ดีที่สุดสำหรับผมแล้วนะครับ
อัล ลอฮ์ที่รับรู้และเข้าใจตลอดมาทุกความหนักหนาที่ต้องเผชิญอยู่กับเรื่องราวทั้งดีและร้ายจะขอเก็บมันเป็นความลับในดุอา
ในดุ